สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสงครามเย็นตามประวัติศาสตร์สากลจนถึงปัจจุบัน ปี 2026 สงครามที่ถูกบันทึกและยอมรับอย่างเป็นทางการว่าเป็นสงครามโลกมีทั้งหมดสองครั้ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ช่วงเวลา ค.ศ. 1914 ถึง 1918 พ.ศ. 2457 ถึง 2461 คู่ขัดแย้งฝ่ายสัมพันธมิตร อังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย ปะทะกับฝ่ายมหาอำนาจกลาง เยอรมนี ออสเตรีย-ฮังการี จักรวรรดิออตโตมัน บทบาทของไทยในขณะนั้นคือสยาม รัชกาลที่ 6 ได้ประกาศสงครามกับฝ่ายมหาอำนาจกลาง และส่งทหารอาสาไปร่วมรบในยุโรป ช่วงเวลา ค.ศ. 1939 ถึง 1945 พ.ศ. 2482 ถึง 2488 คู่ขัดแย้งฝ่ายสัมพันธมิตร อังกฤษ สหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียตปะทะกับฝ่ายอักษะ เยอรมนี ญี่ปุ่น อิตาลี เหตุการณ์สำคัญ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการใช้ระเบิดปรมาณูครั้งแรกที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ข้อควรทราบเพิ่มเติม สงครามเย็นแม้จะส่งผลกระทบไปทั่วโลก แต่ไม่ถือว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม เนื่องจากไม่มีการปะทะทางทหารโดยตรงระหว่างมหาอำนาจ นิยามอื่น ๆ นักประวัติศาสตร์บางกลุ่มอาจเสนอให้นับสงครามขนาดใหญ่อื่น ๆ ในอดีต เช่น สงครามเจ็ดปี หรือสงครามโปเลียน เป็นสงครามโลกด้วยเช่นกัน แต่ตามแบบแผนทั่วไปยังคงนับเพียงสองครั้งข้างต้น สาเหตุที่นำไปสู่สงครามครั้งที่สองมีความซับซ้อนและสะสมมาตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาแวร์ซายน์ เยอรมนีผู้แพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งถูกบังคับให้ลงนามในสนธิสัญญาที่ต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาล ถูกจำกัดกำลังทหาร สิ่งนี้สร้างความเคียดแค้นและเป็นช่องทางให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก้าวขึ้นสู่อำนาจด้วยการชูความฝันกู้ชาติ ความอ่อนแอขององค์กรสันนิบาตชาติ องค์กรนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาสันติภาพโลก แต่ขาดอำนาจเด็ดขาดในการลงโทษผู้รุกราน และประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก ทำให้ไม่สามารถหยุดยั้งการรุกรานของญี่ปุ่นในแมนจูเรียหรืออิตาลีในเอธิโอเปียได้ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ วิกฤตเศรษฐกิจในปี 1929 ทำให้ผู้คนสิ้นหวังและหันไปสนับสนุนผู้นำเผด็จการที่มีนโยบายชาตินิยมรุนแรง เช่น ลัทธินาซีในเยอรมนี และลัทธิฟาสซิสต์ในอิตาลี ลัทธิชาตินิยมและการขยายอำนาจทางทหาร เยอรมนีต้องการสร้างพื้นที่อยู่อาศัยและรวบรวมชาวเยอรมันในยุโรป ญี่ปุ่นต้องการเป็นผู้นำในเอเชียและแสวงหาทรัพยากรธรรมชาติจึงรุกรานจีนและดินแดนในแปซิฟิก อิตาลีต้องการรื้อฟื้นความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมัน นโยบายผ่อนปรนอังกฤษและฝรั่งเศสพยายามหลีกเลี่ยงสงครามโดยการยอมรับให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ละเมิดข้อตกลงและยึดดินแดนบางส่วน เช่น เชโกสโลวาเกีย ซึ่งกลับทำให้ฮิตเลอร์เกิดความฮึกเหิมมากขึ้น ขบวนชนวนเหตุสงคราม สงครามปะทะขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อเยอรมนีบุกโปแลนด์ในวันที่ 1 กันยายน ค.ศ. 1939 ทำให้ฝรั่งเศสและอังกฤษปะทะสงครามกับเยอรมันทันที วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ